หก อันดับคตหายากธาตุกายสิทธิ์ของขลังทนสิทธิ์มีไว้ร่ำรวยสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านครับไลสาระชาแนลในวันนี้นำพาท่านผู้ฟังมารับฟังเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความเชื่อโบราณธาตุกายสิทธิ์ของขลังมีไว้ติดบ้านที่ว่ากันว่าใครมีไว้จะร่ำรวยเป็นธาตุกายสิทธิ์ปกป้องคุ้มครองภูตผีปีศาจเป็นมหาเสน่ห์ยอดเมตตามหานิยมความเชื่อความศรัทธาขึ้นอยู่กับปัจเจกชนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับความเชื่อเรื่องคตนั้นมีกำเนิดลี้ลับมหัศจรรย์ที่มีผู้รู้ได้กล่าวไว้มีสองนัยยะด้วยกันหนึ่งคตที่เกิดจากพืชเป็นของกายสิทธิ์ที่เชื่อกันว่าสวรรค์บัญชาบันดาลให้เกิดโดยเทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์เนรมิตขึ้นมามอบให้เฉพาะผู้มีวาสนาได้ครอบครองเป็นของคู่บุญบารมีเช่นคตขนุนคตมะพร้าวคตขมิ้นคตมะขามคตส้มป่อยสองคตที่เกิดจากสัตว์มีกำเนิดมาจากบุรพกรรมของสัตว์ชนิดต่างๆเทวดานางฟ้าที่กระทำผิดสวรรค์บางประการแล้วถูกลงโทษให้เกิดมาในโลกมนุษย์ใช้ผลกรรมต่างๆตามผลของกรรมของตนจะบันดาลให้เป็นไปให้ไปเกิดเมื่อหมดกรรมแล้วก็จะอธิษฐานให้ร่างกายเป็นกายสิทธิ์อันเป็นการสร้างทานบารมีก่อนที่จะกลับขึ้นไปบนสวรรค์ดังเดิมส่วนคตประเภทที่เป็นเขาเขี้ยวหรือลูกตาจะเกิดมาพร้อมกับชีวิตของสัตว์เหล่านั้นเป็นของคู่บารมีของสัตว์ตนนั้นเพื่อได้รับการปกป้องคุ้มครองชีวิตและร่างกายให้ปลอดภัยจนกว่าสัตว์ตัวนั้นจะหมดกรรมลง หก อันดับพยาคตธาตุกายสิทธิ์ที่เป็นที่กล่าวขานกันมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง คตดักแด้กลายเป็นหินโดยปกติแล้วดักแด้หากตายไปแล้วจะย่อยสลายตามธรรมชาติกลายเป็นผงกลายเป็นดินและอีกมากกว่าล้านปีจึงจะพัฒนากลายเป็นหินแต่ดักแด้ที่เป็นคตทนสิทธิ์ที่ได้รับการบัญชาจากสวรรค์จะมีฤทธิ์ก่อนตายข้ามขั้นตอนที่จะเป็นดินพัฒนาตัวเองกลายเป็นหินทันทีซึ่งเป็นของดีหายากมากอย่างหนึ่งที่คนเสาะแสวงหา เพราะเชื่อกันว่าจะช่วยบันดาลโชค ช่วยปกปักคุ้มครอง ป้องกันภัย ให้โชคลาภแก่เจ้าของบูชาเป็นอย่างดียิ่ง สอง คตขิงข่าขมิ้นกลายเป็นหิน ขิงข่าขมิ้นกลายเป็นหิน ธาตุกายสิทธิ์ ส่วนที่เป็นเง่าจะฝังตัวอยู่ใต้ดิน และส่วนจะเกิดเป็นคตก็จะอยู่ในส่วนของเง่า ฉะนั้นเวลาที่จะพบคตชนิดนี้ก็ต้องมีการขุดเอาเง่าขึ้นมาใช้งาน ใช่ว่าจะพบเห็นกันได้ง่ายๆสำหรับคตชนิดนี้ เพราะนานๆทีปีหนจึงจะได้เจอกันสักครั้งหนึ่ง อานุภาพของคตนั้นโบราณท่านว่าถือเป็นพญาคตและพญาว่านชนิดหนึ่ง อานุภาพของคตนั้นโบราณท่านว่าถือเป็นพญาคตและพญาว่านมีอานุภาพในการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บแก้คุณไสยมนต์ดำ ป้องกันอันตรายจากศัตรูรอบด้าน ถ้าใช้ติดตัวเป็นประจำพลังลมปราณของคตจะแผ่ออกมาสู่ตัวผู้ครอบครอง ทำให้เลือดลมไหลเวียนดี มีสุขภาพแข็งแรง กระชุ่มกระชวย มีชีวิตชีวาอยู่เสมอ เกจิอาจารย์ นิยมนำไปแช่น้ำ ทำน้ำมนต์ไว้รักษาโรคภัยไข้เจ็บไว้ล้างอาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำต่างๆได้ผลดีนักคนส่วนใหญ่นิยมบูชาพกติดตัว สาม คตหอยกลายเป็นหิน คตหอยกลายเป็นหินนิยมบูชาติดตัวจะทำให้เกิดโชคลาภเกิดความร่ำรวย มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ เพราะหอยที่ตายไปแล้วไม่ย่อยสลายตามธรรมชาติ แต่กลับแข็งแกร่งกลายเป็นหิน เป็นของอาถรรพ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งพบหายากมากย่อมมีพลังงานเหนือธรรมชาติบันดาลโชคลาภต่างๆให้แก่ผู้บูชายิ่งมีติดร้านค้า ห้างร้านย่อมทำให้เกิดการมีกำไรเงินทองพอกพูนมากมาย อีกทั้งคนโบราณเชื่อกันว่าหอยกลายเป็นหินนี้สามารถล้างอาถรรพ์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปไม่ให้ทำอันตรายแก่ผู้บูชาได้ ผู้คนส่วนใหญ่นิยมบูชาติดกระเป๋าเดินทางไปไหนจะมีแต่โชคแต่ลาภพบเจอแต่ความอุดมสมบูรณ์ สี่ คตไม้กลายเป็นหิน ไม้กลายเป็นหิน เป็นธาตุกายสิทธิ์ตระกูลเหล็กไหล เชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของเทพวิญญาณที่ถูกลงทัณฑ์เหล่าอสูรที่ดุร้ายเหมือนการเข้ากรรมเสวยกรรมในโลกมนุษย์เพื่อไถ่บาปหนึ่งพุทธันดรมีตบะเดชะทางด้านอำนาจวาสนาบารมีแคล้วคลาดปลอดภัยความเมตตา และโชคลาภ ธาตุกายสิทธิ์ไม้กลายเป็นหิน แก่นเหล็กอานุภาพ แห่งความคงกระพัน และอายุยืนยาว ห้า คตลูกยอป่ากลายเป็นหิน คตลูกยอป่า ความเชื่อโดดเด่น ด้านเมตตามหานิยม เจรจาพาที มีคนยกย่องมากมาย ค้าขายเจริญรุ่งเรือง เจริญโภคทรัพย์ สุดยอด แห่งโชคลาภ ค้าขายดี มีกำไร แคล้วคลาดปลอดภัย ศัตรูคิดร้าย จะแพ้ภัยไปเอง หก คตยาสมุนไพรฤาษีกลายเป็นหิน เป็นคตที่เกิดจากยาของพระฤาษีในสมัยโบราณหลายพันปีมาแล้ว แต่ยาสมุนไพรที่พระฤาษีปั้นไว้เกิดกลายเป็นหิน ซึ่งเป็นที่อัศจรรย์ ปัจจุบันหาได้ยากแล้ว มีน้อย คนที่รู้จักก้อนผงยาฤาษีนั้นนำไปทุบข้างในก้อนจะเป็นผงละเอียดคล้ายแป้งฝุ่น ไม่มีกลิ่น นำมาผสมกับน้ำมะพร้าวอ่อน ดื่มกิน รักษาโรคภัยได้อย่างดียิ่ง ส่วนเกจิอาจารย์มักนิยมนำไปแช่น้ำมนต์ทำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์ให้คนเจ็บไข้ได้ป่วย ดื่มกินรักษาโรคภัย ปรากฏว่าโรคภัยต่างๆ หายได้หมดสิ้น เป็นที่อัศจรรย์ มีหลายคนไปรักษาที่โรงพยาบาลหลายแห่งมาไม่หาย ได้ผงฤาษีไปผสมน้ำ ทำยาดื่มกิน หายจากโรคภัยต่างๆ ในก้อนหินยาฤาษีนี้ หากทุบออกมาจะเกิดเป็นสีต่างๆ เช่นสีแดงบ้าง สีขาวบ้าง สีชมพูบ้าง แต่ละสีไม่เหมือนกัน บางคนเอาเนื้อยาผสมน้ำ ทาผิวหน้า รักษาผิวได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันหินยามีน้อยลงเรื่อยๆ ผู้คนจึงนิยมหากันดีนักแล และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้จะเริญในบุญ ขอบพระคุณสวัสดีครับ